เอาล่ะครับผมทุกคนสวัสดีครับอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองอยู่กันในแมป God will นะครับทุกคนยูฮู ก่อนจะไปรับชมก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะครับไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับยูฮู โอ้โหมาถึงคนเต็มแมปเลยนะครับทุกคนเราต้องไปอยู่ตรงนี้นะครับเข้ามาเริ่มเกมกันเลยฟิว โอเคครับทุกคนมาถึงเราอยู่ในห้องเรียนนะครับทุกคนโอ้โหห้องเรียนนี้เป็นยังไงล่ะเนี่ยโอ้เจ้าดารุมะนะครับทุกคนดารุมะโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยต้องเล่นแบบ Squid Game แน่ๆเลยนะครับทุกคนอย่าขยับเมื่อเขาหันหน้าไปทางเรานะครับแล้วก็กดปุ่มที่หลังเขาเพื่อชนะเกมนี้นะครับทุกคนไปกดปุ่มกันเลยนะครับจูฮู ไปกันเลยดีกว่า มาเกมจะเริ่มขึ้นแล้วเกมจะเริ่มขึ้นแล้วคุณพร้อมหรือยังพร้อมกันหรือยังนะครับทุกคนเกมเริ่มแล้วล่ะจึ๊บจึ๊บต้องค่อยๆย่องค่อยๆย่องฮึบหยุดอ่าเราทันนะครับเราทันนะครับไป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 โอ้มาอีกแล้วฟึบ โอ้หันไปแล้วดีร้อยเราเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยฟึบหยุด โอเคไปไปต่อนะครับฟึบหยุดเออเราหยุดทันนะครับทุกคนหยุดทันนะครับฟึบฟึบหยุดเออโอเคทุกคนยูฮู ไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับโอเคผ่านแล้วล่ะทุกคนมีเพื่อนกดปุ่มแล้วล่ะทุกคนยูฮู ต่อไปจะเป็นแมปอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคน ฟืบโอ้มีนั่งล้อมวงกันด้วยนะครับทุกคนนั่งล้อมวงทำอะไรกันล่ะเนี่ยจับเข่าคุยกันเหรอโอ้โห จับเข่าคุยกันแน่ๆเลย ฉันคุยกับแกนะไอเด็กน้อยโอ้ทุกคนเรามีเพื่อนคุยแล้วล่ะ ฉันจะฆ่าแกทิ้งซะไอเด็กเวรอุ๊ยจะฆ่าเราทิ้งเลยเหรอไม่เท่าไหร่นะครับทุกคนยูฮู โอเค เราต้องไปทางไหนต่อละเนี่ย ตรงนี้เป็นอะไรละเนี่ยทุกคนฟึบฟึบฟึบเป็นอะไรให้เราดูให้เราเล่นอีกแล้วละเนี่ยต้องทำยังไงต้องทำยังไงต้องทำยังไง วิ่งรอบๆวิ่งรอบๆวิ่งรอบๆตรงไหนคนอยู่เยอะก็ตรงนั้นแหละผู้เล่นจะเลือกวางบล็อกไว้บนด้านบนนะครับวางบล็อกผิดตำแหน่งจะทำให้เสียชีวิตนะครับทุกคน ฟืบต้องทำสิ่งนี้ให้สำเร็จก่อนหกสิบวินาทีนะครับหรือหนึ่งนาทีนั่นเอง ฟืบไปเริ่มกันเลยดีกว่าดูซิตามเพื่อนกันไปตามเพื่อนกันไปตามเพื่อนกันไป ฟืบโอเคเพื่อนวางบล็อกดีๆนะครับทุกคนวางบล็อกบางบล็อกโอเคสวยสวย สวยครับอย่างนั้น ทำอย่างนั้นนะครับทุกคนอีกนิดเดียวอันเดียวนะครับ สวยงามจริงๆวางได้สวยเลยทุกคนยูฮู โอเคเกมชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้วยูฮู มีเพื่อนเป็นตัวแทนนะครับตัวแทนแห่งความสำเร็จของเรานั่นเองยูฮูเข้ามาได้ด้วยละฮ่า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 โอ้แมปจะสุ่มเอานะครับทุกคนจะสุ่มเอานะครับเราต้อง พ้นด่านนี้ให้ได้นะครับทุกคนด่านนี้เล่นยากสุดๆไปเลยล่ะผมเคยลองเล่นแล้วนะครับต้องเคลื่อนที่ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับทุกคน กด E เพื่อเปิดใช้งาน power นะครับทุกคนกด E ด้วยเหรอโหยากจริงๆเลยแล้วเราใครมันจะไปผ่านได้ล่ะเนี่ยเล่นยากอย่างนี้เริ่มป้ายสตาร์ทอูนอูนโอ้โหอย่างเท่เลยอุ๊บไปตรงกลางนะครับตรงนี้ต่อเลยฟิวอุ๊บโอ้ยชนเอาใหม่มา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 ปูมีอะไรแปะตรงหน้าจอเราด้วยโอ้โหมีโคน มีโคนซะด้วยสิอูนเราต้องเข้าเส้นชัยให้จงได้ ฟืบหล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 บไอ้น้องหลบหลบหลบพี่มาแล้วฟู โอ้โอ้เรียบร้อยขึ้นสูงขึ้นสูง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยหลบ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 โอ้มีหนามแหลมด้วยฟืบกิ้งโอเคสวยงามไปตรงกลางเลยพุ่งฟิวฟิวฟิวอย่าบอกนะว่าเราเป็นอันดับที่หนึ่งแล้วตอนนี้โอ้เราอยู่อันดับที่หนึ่งแล้วนะครับโอ้ทางนี้ไปไงต่อละเนี่ยแย่แล้วล่ะแย่แล้วล่ะเราเริ่มหลงทางเราเริ่มหลงทางฟิว ทางนี้ไปได้ทางนี้ไปได้โอเคเข้าเส้นชัยแล้วนะครับยังยังไม่ถึงเส้นชัยแน่ๆเลยโอ้โหมีแมปต่อไปด้วยอย่างเท่เลยนะครับปุ๊บโอ้โหกิ้งฟิวพุ่งไปเลยเราอยู่อันดับหนึ่งนะครับทุกคนตอนนี้นะชูอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งสวยงามจริงๆเลยฟิวโอ้โหเข้าเส้นชัยแล้วนะครับยูฮู ในที่สุดเราก็ผ่านด่านแล้วนะครับยูฮูยูฮู ดูเพื่อนกันเลยดีกว่านะครับแต่ละคนเพื่อนยังงงกันอยู่เลยฮ่าไม่ทันเราหรอกค่ะพี่เข้าเส้นชัยไปแล้วไอ้น้องไม่ได้กินพี่ง่ายๆหรอกนะครับยูฮูเจอแบบนี้วิ่งเลยนะครับวิ่งเลยวิ่งเลยยูฮูฮ่าสมน้ำหน้านะครับยูฮูยูฮูยูฮูฮ่าโอเคเอาล่ะทุกคนถึง game over แล้วนะครับเราชนะแล้วนะครับยูฮู โอ้มีภูเขาน้ำแข็งพังทลายลงมาด้วยทุกคนยังไม่รู้เลยว่าจะเจอกับอะไรบ้างนะครับยูฮู โอ้เป็นด่านเก้าอี้ดนตรีหรือเปล่าเนี่ยทุกคนเก้าอี้ดนตรีนะครับจะเราจะเคลื่อนตัวไปรอบๆนะครับทุกคนแล้วเราก็จะต้องมองหาเก้าอี้ที่มันไม่ชำรุดนะครับทุกคนมองหากันเลยดีกว่านะครับฟืบเก้าอี้ที่พังแล้วก็สามารถจับมาโยนได้นะครับทุกคนฟืบเราต้องมองหาเก้าอี้ที่ไม่ชำรุดนะครับฟืบไปกันเลยเริ่มเกมแล้วล่ะฟิวโอ้โหเก้าอี้กระจายกันไปนี่ไงเราเจอแล้วนั่งเลยฟิวเราถือก่อนเลยล่ะไม่อันนี้เราไม่ให้ใครเด็ดขาดนะครับฟืบเราหยิบมานั่งนั่งสินั่งนั่ง นั่งหน่อยขอนั่งหน่อย เอานี้วางฟืบนั่งเลยเก้าอี้เราเจอเก้าอี้แล้วนี่ทำไมนั่งไม่ได้ล่ะนั่งสิเราอยากนั่งนะเก้าอี้ตัวนี้โอเคเรานั่งได้แล้วล่ะทุกคนอีกสิบสามวินะครับสิบวินะครับจะถึงจุดสิ้นสุดแล้วเพื่อนยังมองหากันอยู่เลยโอ้โหเหลือชีวิตรอดไม่กี่คนเองนะครับทุกคนมันยากจริงๆเลยนะเกมนี้น่ะยากสุดๆไปเลย โอ้โหเพื่อนรอดแล้วหนึ่งไม่รอดแล้วหนึ่งคนนะครับทุกคนเหมือนให้เราหาต่อนะครับเราก็เจออีกนั่นแหละเจอแล้วอันนี้หยิบมาเลยอันนี้เราจองอันนี้เราจองอันนี้เราจองจองนะครับยูฮู วางโอเคนั่งนั่งนะครับนั่งสิทำไมไม่นั่งล่ะฟืบเอ้ยเพื่อนอย่ามาแย่งเรา โอ้เพื่อนชนเรากระเด็นเลยทุกคนเราต้องนั่งอันนี้โอ้ไม่ใช่อันนี้มันเป็นอันที่แตกสลายทุกคน โหแล้วจะเจอได้ยังไงเลยเนี่ยอันนี้ไงโอ้ไม่ทันนะครับทุกคนแย่แล้วล่ะแต่เดี๋ยวเราจะดูเพื่อนใหม่นะครับทุกคนว่าเพื่อนคนไหนจะรอดบ้างไม่รอดบ้างนะครับทุกคนเราเชียร์คนไหนดีล่ะเนี่ยทุกคนเชียร์คนไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับทุกคนคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับว่าเชียร์ใครอยู่นะครับฟืบโอเคทุกคนจู้จู้จู้โอ้โหเพื่อนกำลังวิ่งหากันอย่างตั้งใจเลยล่ะทุกคนแต่เราตายไปแล้วล่ะเพื่อนแย่จริงๆเลยนะครับโอ้โหแย่มากๆกับเรานะทุกคนเพื่อนเราแล้วก็รอดอยู่แล้วล่ะทุกคนคนนี้แต่งตัวอย่างเท่เลยนะครับมีลูกบอลตรงหน้าอกด้วยนะครับเป็นหุ่นลูกบอลนะครับใส่เสื้อลูกบอลนั่นเองโอ้โหอย่างเท่เลยนะครับเราเชียร์คนนี้แหละโอเคโอ้เรารอดแล้วเหมือนกันเหรอเนี่ยทุกคนแย่แล้วล่ะแล้วเราก็ต้องหาประตูให้ดีนะครับหาประตูต่อไปหาประตูต่อไปโอเคได้เลยพร้อมเพื่อกดใช้งานปุ่ม E นะครับเพื่อเปิดประตูนะครับมีเราอยู่ในนี้ด้วยได้ยังไงกันแสดงว่าเรามีสามชีวิตนะครับทุกคนในเกมนี้จะให้เรามาสามชีวิตนะครับถ้าแพ้ก็คือจบเลยนะครับโอเคเราต้องโอ้หมุนไปรอบๆมึนหัวหน่อยนะครับทุกคนมึนหัวจริงๆเลยนะครับโอ้ให้เราหมุนอย่างนี้ได้ยังไงกันมึนหัวนะเนี่ยใครจะรับผิดชอบเราล่ะเนี่ยถ้าเรามึนหัวแล้วเนี่ยฉันจะไม่รับผิดชอบแกนะถ้าแกอ้วกออกมาน่ะโอ้ทุกคนเราอ้วกเราก็ต้องเช็ดอ้วกเราเองนะครับทุกคนระวังอ้วกกันนะครับเล่นอย่างนี้นะมึนหัวนิดนึงนะครับยูฮู ยูฮูอยู่ในลิฟต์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 ยูฮูยูฮูยูฮูโอ้เพื่อนอย่าชนเราสิโอ้ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอเคคุณฟื้นคืนชีพมามีเพื่อนฟื้นคืนชีพซะด้วยสิสงสัยไปผิดประตูนะครับทุกคนโอ้หมุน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 อีกแล้วเราอยู่เฉยๆละกันอยู่เฉยๆละกันอย่ามองไปทางอื่นนะครับมองตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับจะไม่ทำให้มึนหัวนะครับฟืบโอ้โอ้โอ้หยุดแล้วล่ะทุกคนเพื่อนทางไหนดีล่ะทางนี้เหรอได้เลยเราไปด้วยนะฟืบโอเคสวยงามนะครับปิดประตูแล้วมีคนไม่ได้เข้ามาหรือเปล่าเนี่ยทำไมคนเหลือน้อยจากยี่สิบคนเหลือแค่นี้เองเหรอทุกคนเป็นไปได้ยังไงกันยูฮูยูฮูยูฮู โอเคมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนก็ฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะเพื่อนคนนี้ทำไมตายบ่อยอย่างนี้ล่ะเพื่อนทำไมไม่ตามเรามาล่ะเพื่อนตามเราเข้าประตูเลยสิโอเคทุกคนฉันตามคนอื่นไม่ได้ฉันอยากเป็นผู้นำน่ะโอ้ทุกคนเพื่อนอยากเป็นผู้นำล่ะทำให้เสียชีวิตนะครับเสียชีวิตและทรัพย์สินจำนวนมากไม่เกี่ยวกันนะครับจู้ ไม่เกี่ยวกันเลย ฉันอยากเป็นผู้นำโอเค ฉันจะเข้าไปกับแกด้วย โอ้เพื่อนเข้ามากับเราแล้ว แต่มีคนบางคนไม่เข้ามานะครับทำไมล่ะ ไม่เลือกอันนี้หรอ ไม่ชอบอันนี้หรือไงกันยูฮูแต่เราชอบนะครับ โอเค เกมถึงจุดจบแล้วล่ะ ใกล้จะถึงจุดจบแล้วนะครับ ทุกคน ใกล้จะถึงจุดจบแล้ว โอ้เราแพ้แล้วล่ะ ทุกคน bye bye ลาก่อนนะครับยูฮู ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับยูฮู